ปัญหาไม่ได้มาเพื่อให้เราหยุด แต่มานำทางให้เราต้องเดินต่อ ฝันว่าแมวกัดมือทำนายฝันได้ดังนี้ สิ่งที่กำลังไปได้ดี ทั้งหน้าที่การงานหรือความสุขที่มีอยู่ในขณะนี้ อาจจะต้องมีสะดุดหยุดไว้บ้าง บุคคลใกล้ชิดสนิทสนม จะทำตัวเป็นฝ่ายตรงข้าม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนนั้น จะเริ่มไม่ไว้ใจในตัวคุณ ทางด้านความรัก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ทางด้านการงาน อย่าไว้ใจหยิบยื่นงานให้ใครทำแทนเด็ดขาด จะถูกขโมยผลงานของตัวคุณเอง ทางด้านการเงิน อาจมีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็จะมีโอกาสได้รับโชคก้อนโตจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าถูกแมวกัด ตัวเลขที่ได้คือ 4 9 2 หรือ 5 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ